ค่ะวันนี้ก็จะมาให้อาหารลูกรักทั้งสามตัวมีเพ่ยเพ่ยหนานเมืองแล้วก็มีโตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเคี้ยวอร่อยขนาดไหนอ่ะ ให้กินก่อนตัวแรก โต เคี้ยวดังๆลูก เฮ้ยเฮ้ย เคี้ยว นี่ไง อ่ะโต เคี้ยวอยู่นี่กินอยู่นี่ อร่อยไหม เสียง อุ้ยเสียง มา อ่ะ โตกินอยู่นี่กินอยู่นี่ นี่ <laughs> เพ่ยมานี่ลูกเพ่ย เพ่ยมา อ่ะ อ่ะ เคี้ยวดังๆลูกเคี้ยวดังๆแม่ถ่ายวิดีโออยู่ อ่ะเพ่ย <laughs> โต ไปละ ก็อาหารที่ให้นี่ก็เป็นเป็นแคบหมูนะคะ เขาจะมันๆในปาก เวลาเขาเคี้ยวมันจะอร่อย สังเกตทุกตัว อ่ะ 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 น้องหนานนี่ อ่ะให้อีกชิ้นหนึ่งก็พอนะโตอ่ะ โตกินเยอะละ นี่ก็เป็นการให้ขนมขบเคี้ยวนะคะสำหรับเจ้าสามตัวนี้